ประเทศไทยนี่ไม่มีไพร่มานานแล้ว ไม่มีไพร่ แต่เวลานี้ทำไมคนส่วนหนึ่งคนจำนวนมากด้วยซ้ำความจริงมันคือคนเกินครึ่งของประเทศแล้วรู้สึกว่าตัวเองถูกปฏิบัติไม่ใช่อย่างพลเมืองในประเทศอารยะแต่ถูกปฏิบัติอย่างไพร่ เพราะฉะนั้นปัญหาระหว่างอำมาตย์กับไพร่ ก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาในความหมายเก่า ว่าคนเขากลายเป็นคิดแบบว่าตัวเองเป็นไพร่ แต่เขารู้สึกว่าเขาได้รับการปฏิบัติไม่ใช่เหมือนราษฎร ราษฎรที่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ร่วมกันตั้งคณะกรรมการราษฎรแล้วเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเขียนในธรรมนูญการปกครองว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของราษฎร แต่วันนี้ราษฎรของประเทศไทยที่ว่ามีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศถูกปฏิบัติอย่างไพร่ก็คือถูกปฏิบัติอยู่อย่างคนที่ไม่มีอำนาจในการกำหนดความเป็นไปของประเทศไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกตั้ง ที่ว่าไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นน่ะพี่น้องก็ไปได้ไปลงคะแนนกันอยู่ แต่ว่าลงคะแนนมาแล้วก็เอาตุลาการพิวัตรมาล้มการเลือกตั้ง ลงคะแนนกันแล้วก็ยึดอำนาจลงคะแนนกันอีกก็เอาตุลาการพิวัตรมาอีก เอานายกรัฐมนตรีออกไปเพราะชิมไปบ่นไปยุบพรรคการเมืองเพราะทำผิดคนเดียวตัดสิทธิ์เขาหมดทั้งพรรคทั้งกรรมการบริหารพรรคล้มรัฐบาลไปเพราะอำนาจตุลาการพิวัตรสลับกับกองทัพเข้ามาจัดการแบบนี้ จนทำให้ประชาชนเขาเหมือนกับไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเอง ผมเข้าใจความรู้สึกดีว่าคนที่เวลาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งมันเป็นยังไงเพราะผมนี่แหละครับคือคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างสมบูรณ์ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอะไรทั้งนั้น พี่น้องก็เหลืออยู่เลือกตั้งนายกอบจเลือกนายกเทศมนตรีเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เลือกตั้งนาย รัฐบาลเข้าไปเลือกนายกเข้าไปก็ล้มด้วยกระบวนการแบบนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าอำมาตย์กับไพร่ สงครามชนชั้น มันเป็นเรื่องวาทกรรมที่คิดขึ้นมาอธิบายแทนความรู้สึกที่เจ็บปวดของประชาชนชาวไทย ถ้าแบ่งคนเป็นชั้น มันไม่ใช่ชนชั้นชาวนากับชนชั้นชนชั้นศักดินาไม่ใช่กรรมกรกับนายทุน นายทุนอย่าเพิ่งกลัวไม่ต้องกลัว แต่เวลานี้มันเป็นปัญหาคนมันถูกแบ่งเป็นชั้นคือชั้นหนึ่งชั้นบนเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงอำนาจในการกำหนดความเป็นไปของประเทศและอำนาจในการกำหนดความยุติธรรมของประเทศโดยที่คนส่วนใหญ่อยู่อีกชั้นหนึ่งไม่มีสิทธิ์เข้าถึงอำนาจในการปกครองประเทศอำนาจในการที่จะได้รับความยุติธรรม ประชาชนที่เขารู้สึกว่าเป็นไพร่ เขาต้องการเป็นราษฎร เป็นราษฎรที่คนคนหนึ่งมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันทั่วประเทศไม่ใช่อย่างพวกคุณมีอำนาจเหนือคนทั้งประเทศเป็นอภิสิทธิ์ชนอยู่ แล้วเขาเสนอยุบสภา มันตอบคำถามเสร็จหมดครับว่าสงครามชนชั้นไม่มี สงครามระหว่างอำมาตย์กับไพร่ก็ไม่มีทั้งหมดแก้ปัญหาโดยสันติวิธีโดยรัฐสภาโดยกติกาของประเทศที่เป็นอารยะเท่านั้นไม่ต้องกลัวมากแต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจเสียทีคุณก็ต้องไปคิดกันให้ดีๆ พี่น้องเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยเสนอให้ ยุบสภา ก็คือว่าเขาไม่ต้องการใช้กำลังอาวุธเข้ามายึดอำนาจที่ผมพูดว่าปีหนึ่งหกผมมาเดินอยู่นั่นน่ะ ปีหนึ่งเก้าเกิดฆ่า นักศึกษาประชาชนที่สนามหลวงที่ธรรมศาสตร์ ตายกันไปเยอะ ผมคนหนึ่งอยู่ในนักศึกษาประมาณ สามพัน กว่าคนต้องเข้าป่า ไปจับอาวุธ ใช้กำลังอาวุธยึดอำนาจรัฐในขณะนั้นคิดอย่างนั้น ต่อมาก็สรุปว่ามันไม่สอดคล้องกับประเทศไทยแก้ปัญหาไม่ได้ ขณะนั้นมีความคิดเรื่องสังคมนิยมกันด้วย ต่อมาก็คิดว่าสังคมนิยมก็แก้ปัญหาไม่ได้ล่มสลายกันไปในหลายประเทศ พวกผมก็กลับมา ผมไปเรียนหนังสือเมืองนอก กลับมาแล้วก็มาลงสมัครรับเลือกตั้ง ได้เป็นผู้แทนราษฎร สู้ในระบบรัฐสภามายี่สิบกว่าปี จะยี่สิบห้าปีแล้วมาได้ยินคนบอกว่าพวกเสื้อแดงจะใช้กำลังอาวุธ ผมก็ฟังฟังดูเอ๊ะ พูดอย่างนี้ได้ยังไงก็เขาเสนอยุบสภาเพื่อให้เลือกตั้งก็คือจะใช้ระบบรัฐสภาเขาไม่ต้องการใช้กำลังอาวุธ เพราะฉะนั้นในช่องหอยช่องอะไรที่ใส่ร้ายอยู่เนี่ยเลิกสักทีเถอะ มันทำให้คนเกลียดชังกันทำให้คนไม่เข้าใจเวลานี้คนครึ่งค่อนประเทศไม่เข้าใจเพราะว่าฟังแต่ข่าวของรัฐบาลก็นึกว่าเสื้อแดงจะใช้กำลังอาวุธจริงๆถ้าใช้กำลังอาวุธเขาเสนอยุบสภาไม่ได้ครับ เสนอยุบสภาก็คือไม่ต้องการใช้กำลังอาวุธ ไม่มีสงครามกลางเมืองไม่ต้องห่วง นอกจากว่าคุณปราบปรามสังหารประชาชนเยอะๆไอ้อย่างนี้เดี๋ยวเขาป้องกันตัวขึ้นมามันก็เป็นเรื่องสยดสยอง เพราะฉะนั้นต้องเลิกคิดมาสลายประชาชนปลุกปั่นคนเหมือนอย่างที่ทำตอนหกตุลา นายกอภิสิทธิ์ต้องรีบไปจัดการที่เขาซ้อมคนเสื้อแดงวันนี้ หรือเมื่อวานนี้ด้วย วันนี้มีภาพลงในเว็บไซต์ ผมนี่หกตุลา อยู่เชียงใหม่เพราะผมเป็นนายกสโมสรอยู่ที่นั่นอยู่ในที่ชุมนุมต้องสลายการชุมนุมที่นั่น ก่อนหน้านั้นมีภาพ นักศึกษาช่างไฟฟ้าถูกแขวนคอสองคน แล้วต่อมาเป็นชนวนทำให้เกิดเรื่อง ปลุกปั่นปลุกระดมคนฆ่านักศึกษาตายไปเป็นร้อยๆคน วันนี้ในเว็บไซต์ มีภาพอยู่ที่ม็อบสีเสื้อสีชมพูนั่น แล้วเอาภาพคนใส่เสื้อแดงถูกแขวนคออยู่อภิสิทธิ์รีบไปแก้ไขเดี๋ยวนี้ เขากำลังต้องการอะไร จะปลุกประชาชนให้ฆ่ากันหรือยังไงที่นี่เขาพูดกันแต่สันติวิธีสันติพิธีคุณเอาภาพเสื้อแดงแขวนคอมาออกทางเว็บไซต์ต่างๆอยู่อย่างนี้แล้วไม่ทำอะไรมีแต่จะตามล่าเว็บไซต์ของเสื้อแดงอยู่เว็บไซต์ของนักวิชาการผู้รักประชาธิปไตยถูกติดตามตรวจสอบเว็บไซต์ที่เผยเผยแพร่ภาพเสื้อแดงแขวนคอเพื่อปลุกปั่นทำให้คนเกลียดชังอยากจะทำอย่างนั้นหมายถึงเขาอยากจะให้คนคนพวกเสื้อเหลืองเสื้อชมพูนี่ทำแบบนั้น รีบแก้ไขนี่มันเป็นปัญหาวิกฤตของประเทศ ไม่ใช่ปัญหาของการรักษาเก้าอี้ตัวเองอภิสิทธิ์ต้องเข้าใจอายุยังน้อยข้างหน้าได้รับการเลือกตั้งยังเป็นได้อีกนาน อย่าเสียผู้เสียคนไปเสียก่อน เพราะไม่ยอมแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ ถ้าเสียผู้เสียคนตั้งแต่ตอนนี้ ถึงเวลาเลือกตั้งประชาชนทั่วประเทศจะลงโทษและจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกเลยตลอดชีวิต พี่น้องที่เคารพครับ ข้อหาอีกข้อหาหนึ่งบอกว่าเสื้อแดงนี่ผู้รักประชาธิปไตยนี่เป็นคอมมิวนิสต์